สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนหมัดมวยทุกท่านครับมาดูเพชรภูผาครับเจอกับทางไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินคู่นี้เรทเปิดเนี่ยเอาเพชรภูผาต่อ 5-4 นะครับ ต้นมาก็ตามเกมตามนั้นครับมีราคาพลิกมาน้ำเงินบ้างครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเรทตรงนี้ที่เราดูอยู่เป็นราคาเสมอเบียดมาไพโรจน์น้อยจับคอคีบวงในครับ เคาะไปค่อยๆเลาะค่อยๆเคาะกันอยู่ครับช่วงต้นๆครับ ตรงนี้หมด3ยกมีราคาเสมอนะครับ เดี๋ยวดูครับมวยราคาเสมอครับ เบียดกันไปแล้วเป็นยังไงแพ้ชนะกันลูกไหน เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ในคลิปนี้นะครับ เพชรภูผาเอกปูยีนหรือว่าเจ้าเพชรภูผาภูเก็ตไฟท์คลับครับนักชกจากพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ปัจจุบันอายุ 17 ปีเท่านั้นครับ ในขณะที่ไพโรจน์น้อยครับไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินหรือว่าไพโรจน์น้อยส.ประสบโชคครับนักชกจากโคราชซ้อมที่ค่ายมวยส.ประสบโชค ปัจจุบันอายุ 23 ปีครับ หลักเหลี่ยมวงนอกได้จริงๆก็วงในทั้งคู่นะเดิมทีของมวยคู่นี้ ดูครับ ยังทรงๆกันอยู่ครับไพโรจน์น้อยกางเกงน้ำเงินครับ เพชรภูผากางเกงชมพู่ ตีขวาไปครับ ตีขวาอีกหนึ่งทีครับ กอดมาล็อกลัดมาครับค่อยเบียด ยังไม่มีอะไรครับเกมตรงนี้ยังทรงๆกันอยู่ครับราคาในเสมอแดงเสมอเงินครับ เตะซ้ายมาขวาคืนศอกซ้ายไปครับโดนอยู่นะครับ น้ำกระจายใช้ได้ เอาครับ เบียดมาไล่แขนมาเหน็บซ้ายไม่โดนโอ้หนีออกมาได้ยังไงลูกนี้ ใช้วิธีบิดตัวหนีนะครับ เตะขวาครับโดนเกี่ยวขายังไม่ล้มครับจะซ้ายแข้งไปแต่ว่ายังไม่ถึงครับยกไม่ได้ ยิงกลับมาก่อนครับชักกลับมาโอ้โหเตะขวาเข้านะครับเข้าแขนครับ โยกมาครับ เตะซ้ายโอ้โหไม่โดนเตะขาเตะไป ค่อยๆแยบกันไปครับ เลาะๆเล็มๆไป เตะขวาเอาตีขวา เกี่ยวมา ช่วงต้นก็ยังดูกันอยู่ครับยังไม่ได้เปิดเกมเร่งเครื่องอะไรมากครับดูกันไปด้วยกันนะครับ เตะขวาไปครับ บีบมา ภูผายึดกับโยกโอ้โหแข้งซ้ายเข้าไปหนึ่งทีสำหรับทางไพโรจน์น้อยเตะซ้ายไปอีกหนึ่งทีไพโรจน์น้อย ดึงจังหวะรอครับวางแข้งซ้ายเพชรภูผายกบัง ขวาเบิ้ลมายังไม่เข้า เตะมาครับ ปัดมาแล้วก็เตะขวา ไพโรจน์น้อยเดินก่อนนะครับโอ้โหแต่ว่าโดนหมัดแย็บ ตีซ้ายตีซ้ายคืนเบียดมาวงในตีขวาตีขวาคืน แล้วก็พยายามขวางไม่ให้ตีครับสำหรับทางเพชรภูผาแต่ไพโรจน์น้อยเนี่ยเริ่มจะเปิดเกมตีเข่าแล้วนะครับก็ชวนเล่นวงในกันแบบเต็มที่เลยจังหวะนี้ หมัดมาเสียบเข่ามาตีเข่าคืน ปัดมาค่อยๆไล่แขนกันครับตอนนี้เล่นเกมละเอียดครับตีขวาเหน็บไปตีขวาเหน็บคืนตีซ้ายคาตีซ้ายคืน เตะขวาครับวางแข้งขวา เตะขวาวางแข้งขวาอีกเพชรภูผาหมัดซ้ายมาแล้ว เพชรภูผาเสียบเข่าขวาครับเพชรภูผาเสียบแล้วคาครับ ตรงนี้ลูกนี้ถือว่าดูดีใช้ได้วางแข้งขวาแต่โดนไพโรจน์น้อยดักจังหวะเกี่ยวขา ครับยึกยึกยักยักมาวางแข้งขวาครับเอาครับไพโรจน์น้อยยกซ้ายบังเพชรภูผาถอยหลังถอยหลังพยายามวางแข้งนะครับ ถอยหลังวางขวาครับรออยู่แล้วครับเนี่ยวางขวาครับเพชรภูผาไพโรจน์น้อยเดินใส่พยายามจะเล่นเกมวงในอย่างเดียวมีศอกซ้ายนำเข้าไปก่อนแล้วก็กอดคอแต่กอดคอไม่ได้โดนตีเข่าแล้วก็ตีคืนตีเข่าแล้วก็ตีคืนตีไม่ได้ครับโอ้เพชรภูผามาสวยเลยนะครับยกนี้ มีจังหวะสาดแข้งขวาแล้วก็เสียบเข่าคาครับเนี่ยแข้งขวามาครับถีบซ้ายครับไพโรจน์น้อยเหมือนจะเกาะไม่ติดโอ้แต่ศอกซ้ายมาแล้วตีเข่าซ้ายครับเพชรภูผาตีเข่าซ้ายอีกครับเพชรภูผาโอ้โห ราคาพลิกอีกทีครับ4 ยกเนี่ยอยู่แดง 5-3 ครับ โอ้โหราคาก็รอน้ำเงินอยู่นะแต่ว่าอาวุธไปแดงชัดๆแล้วครับตอนนี้ อาวุธนี่มาแดงแล้วนะครับรอน้ำเงินอยู่นะครับว่าจะตีเข่าได้ตอนไหน ราคาอยู่แดงครับ ครับจะมาได้ไหมครับสำหรับทางน้ำเงินไพโรจน์น้อย วางขวาสวยเพชรภูผา วางขวาอีกศอกมายังไม่ถึงแล้วก็โดนตีขวาตีขวาคืนสี่ซ้ายครับโอ้โหนี่ฮะ ดูหมดจดเลยนะยกนี้นะ ไม่มีเหลี่ยมแพ้เลยนะครับ เอายังไงดีครับไพโรจน์น้อยราคารออยู่ครับ ยังต่อไม่แพงครับ 2-1 เท่านั้น ไปขวามาซ้ายคืนขวามาตีเข่าขวาไปไว้ใจกันปาดหน้าตีเข่าซ้ายเนี่ยฮะรออยู่ครับมาครับไพโรจน์น้อยจะมาตามนัดไหม ไพโรจน์น้อยมาตามนัดไหมครับ อาวุธนี่แดงดูขาดนะครับดูชนะขาดครับดูเก่งกว่าครับ แต่ไพโรจน์น้อยวันนี้ยังไม่ได้ใช้ฝีมือทั้งหมดก็ว่าได้ครับเท่าที่เราเคยดูไพโรจน์น้อยมาครับจริงๆเหลี่ยมเข่าแกจัดจ้านกว่านี้ เอาครับยกต่อไปนะครับยกสำคัญครับ ราคาอยู่แดง 3-1 นะครับครับเสียบมาครับ น้ำเงินเดินเร่งเครื่องมากขึ้นสงสัยอยากจะเร่งยกนี้ครับแต่ว่าจะเร่งทันไหมในเมื่อตัวเพชรภูผากอดคอแล้วครับแข็งแรงครับ ตามทันไหมครับเฮีย สงสัยจะตามไม่ทันละมั้งเฮีย ตีเข่าขวาครับเร่งเบียดมา ตีขวาตีซ้ายคืนตีซ้ายมาเตะซ้ายคืน เบียดจับคอพยายามดึงตีครับตีซ้ายครับไพโรจน์น้อยไพโรจน์น้อยตีซ้ายเพชรภูผาว่าจังไดเพชรภูผาเกี่ยวขาออกมา อยากออกมาปาดมาเตะขวาครับ ถีบซ้ายครับ เกี่ยวคอโอ้ยเจอจับหมุนเลยครับ ยับหลอกถีบ มาวันนี้ครับขวางครับโอ้จบแล้วครับแบบนี้จบเลยผมบอกเลยแทงครับอยู่แดงแทงครับ ไม่มีลูกให้ลุ้นแล้วครับไพโรจน์น้อยจะตีเข่าตอนไหนครับ ไม่ได้เลยครับแบบนี้ ก็ ดูไปตามภาพตามบรรยากาศแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับนี่ก็ปล่อยบรรยากาศมันพาไปครับแล้วก็เห็นกันอยู่ครับว่ามวยนั้นสู้แดงไม่ได้ครับไพโรจน์น้อย คิดได้ก็สายเกินไปถ้ามี12ยกว่าไปอย่างนะน้องเอ้ยนี่มันยก4ปลายยก4ก็ขึ้นยก5อยู่แล้วนะครับยก4หมดยก4เนี่ยก็แพงแล้วนะครับ ต่อไปยกที่5นะครับไม่รู้ว่าจะไล่ทันหรือเปล่าครับน่าจะไม่ทันแล้วแหละไม่มีอะไรต้องนับต้องน็อกอย่างเดียวอ่ะ